กาเบลล่าสาวน้อยกับของขวัญของนางนะคะ สาวน้อยจากเยอรมนี นี่เลยค่ะ ของขวัญของหนู ทางด้านนี้จากแม่หนิงนะคะ ก็จะเป็นถุงเท้าเซ็ต ชุดหมี ชุด bodysuit นะคะ แล้วก็สกรีน รูปน้องลงไป จะเป็นแขนยาวแล้วก็แขนสั้นค่ะ มีหมอนนะคะ เป็นหมอน รูปหน้าน้อง นะคะ ด้านหลังก็จะสกรีนเป็นโลโก้แม่หนิงสีม่วงค่ะ แล้วก็จะมีหวีเป็นหวีซี่นะคะ เป็นหวีซี่หวีวิก นะไว้ให้หวีผมน้อง น้ำหอมกลิ่นแป้งเด็กนะคะ ที่ปัดขนตาแล้วก็ที่เช็ด รูจมูกนะ ตาแล้วก็หู เซ็ตกิฟ สวยงามแล้วก็มีหนังยางให้ด้วยค่ะ ทางด้านนี้มีถุงเท้า มีรองเท้า มี รองเท้าสิงโต นี่เป็นกางเกงผ้าอ้อม กระเป๋าใส่ของนะคะ แล้วก็ถุงใส่ น้ำหอมหวี น่ารักมากเลย ถุงเท้าทางด้านนี้เหมือนกันค่ะ ก็จะมีเสื้อผ้าของแม่หนิงทั้งหมดสี่ชุดค่ะ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ชุดน่ารักมาก แล้วก็อันนี้ของอาร์ติสให้มา นี่ค่ะ นี่เลย อันนี้ก็เป็น romper น่ารักมาก ใส่แล้วก็จะน่ารักแบบนี้ ลองทับดู เอ็นดู นี่ นี่เลยค่ะ สวยงาม น่ารักมาก ให้สี่ชุดเลย มือหนึ่งป้ายห้อย นี่ด้วยค่ะ romper อย่างนี้น่ารัก ปึ๊บ นี่ น่ารักมากเลย ตัวนี้ก็น่ารัก ชอบ นี่ เป็นสับปะรด เอ็นดูจัง เสื้อผ้าพวกนี้ก็คัดสรรมาให้เป็นอย่างดีค่ะ พิเศษสำหรับคุณแม่เลย นี่ด้วย อันนี้ก็จะเป็นชุด อ่า romper แบบนี้ค่ะ เป็นผ้ายืดนะ น่ารักมาก อาร์ติสให้อะไรมาก็จะมีตุ๊กตาหมี แล้วก็มีผ้าห่อตัวน้องด้วยนะคะ เดี๋ยวเตรียมตัวห่อน้องไปหาคุณแม่เลย อ่า ชุดที่ใส่มาน่ารักมากเลย นี่ค่ะ เป็นชุดคุณหนูไฮโซ ผูกแกะ เรียบร้อยค่ะ นี่แม่หนิงจะห่อแหนมน้องนะคะ แล้วก็ไปดูรายละเอียดน้องต่อกันเลย นี่เลยค่ะ เรียบร้อยแล้ว แพ็คของหาคุณแม่แล้ว ใส่ในถุง สวยงามเลยค่ะ คุณแม่ Open Me ค่ะ ห่อผ้าสวยๆ แล้วก็แม่หนิงจะเอาของขวัญทั้งหมดนี้ใส่ในกระเป๋าค่ะ แล้วก็อุ้มไปเลย อุ้มไปส่งให้คุณแม่หนูเลยค่ะ นี่เลย ลูกสาวคุณป้าศิริลักษณ์ โกวิทจินดาชัย ซี อี โอ บมจ.ปริญสิรินะคะ น่ารักมากเลย เดี๋ยวไปดูความน่ารักรายละเอียดของน้องกันต่อนะจ๊ะ สาวน้อย Gabriella สาวน้อยเยอรมันนะคะ เอ็นดูมากเลยค่ะ ลูกสาวของคุณป้าศิริรักษ์นะคะ ซี อี โอ บมจ.ปินสิริ สวยงามมากเลยค่ะ เป็นคุณมัมที่อายุเยอะที่สุดในเพจแม่หนิงแล้วค่ะ ก็เจ็ดสิบบวกนะคะ เจ็ดสิบ กว่าๆเลย น้องเป็นลูกสาวคนแรกของคุณแม่เลย น้องมีขนาด ยี่สิบหก นิ้ว แขนขาเต็ม และก็มีแผงอกอยู่ตรงนี้ด้วยค่ะ เป็นแผงอกแล้วก็แผงหลัง ตัวนี้เราสามารถที่จะใส่เสื้อคอลึกได้จนถึงตรงนี้นะคะ แม่หนิงไม่ได้แกะน้องออกมาให้ดู เดี๋ยวแม่หนิงจะแกะของอีกคนหนึ่งให้ดูนะคะ ก็คือของแม่หนิงเอง นี่ค่ะ คิดนี้เป็นคิดที่ค่อนข้างนิ่มค่ะ นิ่มมากเลย จับนี่เด้งมือปะ เดี๋ยวของแม่หนิง ดูตามมือแม่หนิงนะ ดึง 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 เด้งนะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ อาร์ติสเขาใส่เม็ดทวงมาแค่ครึ่งนี้ จับแล้วฟังเสียง ส่วนตรงนี้เขายัดใย เพื่อให้เวลาเรากดลงไปเนี่ย จะนุ่มๆหน่อย แล้วคิดเนี้ยจะเป็นคิดที่นุ่ม น้องเป็นคิดแท้นะคะ จะไม่มีใบ cer มันจะเป็นเหมือน Open Edition นะคะ ก็คือน้องจะผลิตมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ยังสั่งทำได้อยู่ คิดนี้เป็นคิดที่นิยม แม่หนิงมีหนึ่ง น่ารักมาก แล้วก็คนนี้เจาะหูมาด้วยค่ะ แม่หนิงไม่มีตุ๊กตาที่เจาะหูเลยนะ คือค่อนข้างยาก เขาจะใช้สว่านเจาะแล้วก็เอาตุ้มหูของคนนะคะ จิ้มเข้าไป ข้างหลังไม่ได้มีสลักแบบเหมือนมนุษย์ของเรานะคะ ที่จะต้องเกี่ยวกับแป้นด้านหลัง แต่นี่ไม่ต้องค่ะ ก็อย่างนี้เลย น้องใช้ผมเด็กจิ้มนะคะ จิ้มเรียงเส้นเลยดูสิ สวยจัง เป็นผมหน้าม้า น่ารัก ดูคิ้วน้อง เราสามารถติดกิ๊บน้องได้ ติดกิ๊บไปทางซ้ายทางขวาได้ คิ้วสวยมากเลยลูก แม่หนิงค้างไว้นะ เอากระเซิงเลย จับจับจับให้หนูหน่อย ผมเด็กก็ค่อยๆหวีค่อยๆจับนะคะ ต้องดูแลถนอมเขาหน่อย ขนตาจิ้มบนล่าง สวยมากเลยลูก มีกระด้วยนะคะ ตรงแถวนี้ แล้วก็มีขี้แมงวันตรงนี้ น่ารักจัง น้องจะใส่ชุดประมาณ หกถึงเก้า เดือนค่ะ ถ้าบางตัวตัวเล็กก็ใส่ ใส่ สิบสอง เดือนได้นะคะ จะเป็นไซส์ที่แบบ เก้าถึงสิบสอง หกถึงสิบสอง เงี้ยใส่ได้ ต้องดูไซส์ดีๆ แล้วก็ต้องเป็นคอที่ ติดเข้ามาตรงนี้หน่อยค่ะ แต่ว่า ของน้องเนี่ยเราสามารถที่เป็นใส่คอลึกได้ นี่คอเว้าได้ นี่แขนน้อง เต็ม นี่น่ารักค่ะ เอ็นดูมาก คนสวย เตรียมตัวไปหาคุณแม่ เป็นหอแหนมหาคุณแม่พร้อมของขวัญได้เลยค่ะ เดี๋ยวแม่หนิงจะมัดแกะให้ด้วย รองเท้าน้องก็ใส่ประมาณของ สิบสอง สิบเอ็ดถึงสิบสอง ค่ะใส่ได้ นี่เท้าน้อง ดูเล็บ สวย อึ๊บ นี่ผิวมันผิวคนเลย ขาวขาว อ่ะ ไปดูกับพี่สาวของคิดเดียวกัน แล้วก็จากบ้านเดียวกัน จากอาร์ติสต์ท่านเดียวกันเยอรมนีนะคะ ไปดูต่อเลยค่ะ สี่สาวน้อย ลูกสาวแม่หนิงสามคนนะคะ ที่ใส่ชุดสีพีชนะคะ ส้มอ่อนๆ ก็จะมีพี่โมเน่ นี่ค่ะ อิซาเบลล่าคิด ขนาด ยี่สิบหก นิ้ว ผมคนนะคะ แล้วก็มีซูซู น้องซูสี ค่ะ แล้วก็อีกคนนึงค่ะ พี่เลเน่ นะคะ เป็นกาเบล่าคิด ขออภัยแสงด้วยนะคะ พอดีว่าเป็นแสงไฟ แอล อี ดี ก็จะแบบชัด เวอร์เกิน นี่ คือทั้งหมดสี่คนนี้ มีเรื่องราวนะคะ สองคนนี้ นี่ กาเบล่าคิด คนละ artist เยอรมันกับรัสเซีย คนนี้มาก่อนมากๆเลยค่ะ แม่หนิงมาได้มาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก นี่ สองพันยี่สิบเอ็ด ละ ห่างกัน ห้า ปี สวยมากๆเลยค่ะ ยังสวยอยู่เลย คนนี้เขาจะออกเป็นแนวแบบอมส้ม แล้วก็คิ้วเขาจะจิ้มนะคะ ขนตาจิ้มบนล่าง ผมเป็นผมคน แต่ว่าเป็นผมคนที่เป็นผมคนโตนะคะ เขาก็จะไม่ได้นิ่มมากค่ะ มันจะฟูนะ เห็นปะ ผมเขาจะฟู แต่แม่หนิงชอบความน่ารักเขาอะ สวยดี แล้วก็คนนี้ เป็นสาวน้อยจากเยอรมนีนะคะ ลูกสาวของคุณป้าศิริลักษณ์ ซี อี โอ บมจ.เป็นสิรินะ น่ารักมากเลย นี่ ก็ kit นี้เขาจะเป็น kit ที่มีแผงหน้าอก และก็มีแผงหลัง เดี๋ยวแม่หนิงจะแกะให้ดูนะคะ และอธิบายตรงนี้ก่อน พี่โมเน่กับซูสีนี่มาทำอะไรคะ สองคนนี้เป็น artist ท่านเดียวกันนะคะ สองคนและเป็น artist ท่านเดียวกันกับน้องกาเบลล่าคนนี้ด้วยคนใหม่ ก็คือสามคนนี้มาจากคุณแม่ artist paint คนเดียวกันค่ะ สีของผมก็แตกต่างกัน คนนี้เขาเป็นงานเก่าแล้วค่ะ ปี สองพันสิบหก นะ ห้าปีละ ผมเขาจะเป็นเนี่ยค่ะ เขาทำเป็นรูปหัวใจ คือ art ท่านเนี้ยเขาลงสี แล้วเขาให้อีก art อีกท่านหนึ่งจิ้มผม เข้ากับว่าคนทำก็คือมีสองคนนะคะ ให้จิ้มผม แล้วก็จิ้มขนตา ส่วนเขา paint อย่างเดียว คิ้วยังแบบสีเดียวกันเลยดู นี่ คิ้วก็จะเป็นแบบแนวเดียวกันเลยค่ะ นี่ เรารู้เลยว่าคิ้วเป็นคิ้วคนเดียวกัน คนนี้เขาจะจิ้มผมเอง แล้วก็เป็น mohair ค่ะ ก็คือเป็นขนแกะขนแพะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ขนาดของโมเน่นะคะ กาเบลล่ากับอิซาเบลล่าจะเท่ากันคือ ยี่สิบหก แต่แลดูของน้องคนใหม่จะตัวเล็กกว่า น่าจะเป็นที่ body body น่าจะเล็กกว่า ส่วนซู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 สีนะคะ จะอยู่ที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นิ้ว ใส่ชุด สาม เดือน ก็คนโตพวกนี้จะใส่ หกถึงสิบสอง เก้าถึงสิบสอง อย่างเงี้ยค่ะ เก้า เป็นต้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้หมดเลย นี่ผิวเขาแตกต่างกันนะ สามคนสามโทนเลยอะ แม่หนิงว่าไม่เหมือนกันเลย ไม่เหมือน ดูเล็บ นี่ นี่จะมีความแดงด้วย คิดของซูซูเขาจะแข็งหน่อยค่ะ แข็งกว่า เนี่ย ดึงๆ แต่เนี้ย คิดของพวก เนี่ย แก๊งแก๊งสาวโตเนี่ย เขาจะนิ่ม เขาจะเป็นคิดที่นิ่ม นิ่มมากๆเลยค่ะ นิ่มนิ่มนิ่ม สองคิดนี้เขาเหมือนกันตรงที่ว่าแขนขาเขาเหมือนกันหมดเลย body เหมือนกันหมดเลย แต่เปลี่ยนแค่หัว แล้วก็เปลี่ยนชื่อจบ อิซาเบลล่า กาเบลล่า มีอีกคนนึงด้วยนะ เอ่อ แอนนารูเซีย เหมือนกันเป๊ะเลย แค่เปลี่ยนหัว คนปั้นคนเดียวกัน อ่ะ นี่แม่หนิงจะให้ดูว่าคือ body เป็นอย่างนี้ เนี่ยค่ะ ตรงนี้มันเป็นผ้าเชื่อมต่อแขนขาเต็ม นี่ แล้วก็เป็นแผง แผงหน้าอกลงมาแบบนี้ แล้วก็มีหัวนมจนถึงตรงนี้ เดี๋ยวแม่หนิงจะแกะพี่เลเน่ให้ดูนะ นี่ค่ะแม่หนิงแกะละถอดออกมาแล้ว นี่มีหัวนมสองอันตรงนี้เขาก็จะผูกกับ body ผ้านะคะ ด้านในเป็น body ผ้าแบบนี้ นี่ค่ะ แล้วก็เอาเย็บติดเอาด้ายเข็มเย็บไว้นะ แล้วเวลาใส่เสื้อที่เป็นเสื้อสายเดี่ยวอะไรเงี้ย ตรงเนี้ยมันจะเห็นใช่ไหมคะ แล้วก็เอาผมมาปิด หรือหรือก็หาเสื้อที่เป็นแบบสายแบบใหญ่หน่อยไม่ต้องสายเล็กมากค่ะนี่คอเขาก็จะแบบเชื่อมต่อมาจนถึงนี้นะคะ ข้างหลังมาดูข้างหลังกันค่ะ ข้างหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็คือเราจะโชว์หลังได้แบบนี้ และก็มีสลักปั๊มตรงนี้ค่ะ เป็นชื่อของคนปั้นนะคะ รีจีน่า นี่ แล้วก็ตรงท้ายทอยน้องจะมีปั๊มตรงนี้ เป็นสลัก นี่ค่ะ รีจีน่าเจ นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มัดไว้ตรงนี้ เดี๋ยวลาใส่เสื้อผ้าแล้วก็ใส่ปิดไว้ คือจะเหมือนกันเลยนะคะ อิซาเบลล่า คนนี้ก็เหมือนกันเลย แต่ว่าเดี๋ยวแม่หนิงจะเปิด body ของเอ่อคนสวยคนนี้ให้ดู เพราะว่า artist เขาตัดตรงช่วงไหล่ด้วยเพื่อจะให้ยกแขนได้ไม่เหมือนกันค่ะ ใส่เสื้อก็ใส่แบบนี้ แล้วก็เปิดหลังได้ นี่ ดูเก๋ๆไหม เปิดเป็นแบบเปิดหลังได้ มันแบบ เอ้ย เหมือนเด็กเลยอะดูข้างหลังเนี่ยเหมือนเด็กเลย ข้างหน้าก็เราสามารถที่จะเว้าลงมาได้ลึกเลยนี่ค่ะ แบบเนี้ย แม่หนิงหันหน้าแป๊บนึง นี่ค่ะ ใส่แบบลึกๆได้เลยแม่หนิงไม่ต้องใส่กระดุมก็ได้ค่ะ ใส่แบบลึกๆอย่างนี้ อ่า สวย ประมาณนี้ค่ะ ก็คือจะโชว์ตรงคอได้ แต่ว่าน้องที่เป็น body ปกติจะเป็นแบบนี้ นี่จะเป็น body ผ้าก็จะไม่เห็น เราจะสามารถซื้อของซูซูมาใส่ได้ไหม ไม่ได้นะคะ เอามาสลับกันไม่ได้ มันไม่ใช่ค่ะ ก็ซูซูเขาจะไม่มีแผงหน้าท้องอยู่แล้ว เขาจะทำเพื่อที่จะให้เป็นน้องแบบนี้นะคะ เป็นวัยต่อ toddler ที่ไม่มีแผงหน้าท้องแบบ baby แล้วก็ไม่มีแผงหน้าอกแบบนี้นะคะ แต่ถ้าจะเป็นคนปั้นอีกคนหนึ่งก็คือปิงเหลานะคะ คุณปิงเหลาเขาจะทำเชื่อมต่อกันเลยค่ะ ไหล่กับแขนตรงนี้จะเชื่อมกันเลย จะไม่ได้เห็น body ผ้าแบบนี้นะคะ ปิงเหลาค่อนข้างที่จะชอบปั้นให้มันเป็นเหมือนคอแล้วก็ทรงทรงทรงหน้าอกกับหลังเชื่อมกันกับแขนจะเป็นต่อแค่ไวนิลตรงนี้ค่ะ ก็จะเห็นแบบนี้เอง เนี่ยของปิงเหลานะคะ นี่ไอ้พวกมิล่าอะไรพวกนี้ค่ะ เนี่ยเขาจะสวยเดี๋ยวเขาจะเชื่อมแบบเนี้ย เขาจะไม่เห็น body ผ้าเลย แต่อันนี้ยังเป็นเหมือนรุ่นเก่าอยู่ค่ะ เขาจะประมาณนี้แหละ ถ้าพัฒนาขึ้นเรื่อยๆก็จะมีแบบ อ่า ไม่เห็นเหมือนกันค่ะ ก็จะเห็นแค่เชื่อมต่อตรงนี้นิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวแม่หนิงจะแกะคนสวยคนนี้ให้ดูค่ะ นี่ค่ะสองคน มาละแบบนี้แม่หนิงรู้ละ วิเคราะห์เอาเองเลยเขาใส่ body เล็ก พอใส่ body เล็กอะตรงช่วงตรงเนี้ยมันไม่ได้ขยับออกมาแบบของแม่หนิงเห็นไหมมันจะพอดีมันจะยกแขนได้เขาแจ้งแม่หนิงว่าเขาอะหั่นตรงนี้ออก เพราะว่าจะได้ยกแขนได้คุณโอเคไหมแล้วก็ไม่ได้ติดอะไรก็โอเคเขาใส่ body เล็กสังเกตดูดีๆคนนี้ใหญ่เลยคนนี้เล็ก เนี่ยช่วงเนี้ย เนี่ย มันจะทำให้ตรงเนี้ยน้องยกแขนไม่ได้เพราะมันจะติดตรงนี้เนี่ยลองนึกภาพเนี่ยมันจะติดใช่ไหมคะมันก็จะยกแขนไม่ได้ เขาก็เลยเหมือนหั่นตรงนี้ออกมาเพื่อที่จะยกแขนได้เนี่ยค่ะ ก็เป็นการ <laughs> คิดแก้ปัญหาของเขาเองแต่เขาแจ้งแล้วนะคะว่าเป็นแบบนี้คุณโอเคไหมเราโอเคเราก็รับมาเรียบร้อยนี่ค่ะแบบนี้ นะด้านหลังก็เหมือนกันค่ะ นี่ค่ะด้านหลังก็จะมีสลักชื่อตรงนี้เป็นคนปั้นนะคะลีจีน่าเหมือนกันค่ะแล้วก็ตรงท้ายทอยด้วยค่ะ นี่ ก็ลงสีสวยเนาะ นี่แล้วก็มาดูตรงนี้ค่ะเขาไม่ได้แบบเย็บติดเหมือนของแม่หนิงแบบนี้ ที่จะต้องเย็บแบบนี้ เย็บเป็นแบบสามอันหนึ่งสองสาม นี่แล้วก็ตรงนี้ก็ไม่ได้เชื่อมกันแต่ว่าท่านนี้เขาทำเชื่อมกันแบบนี้เก๋ๆแล้วก็ไม่ต้องเย็บมัดผูกเอาเลยแล้วก็ปรับเอาเองเอออันนี้ก็เป็นวิธีที่ดีแม่หนิงว่าโอเคนะเดี๋ยวหนิงแม่หนิงไปทำดีกว่าไปทำตัวนั้นดีกว่าเพราะว่าตัวนี้มันจะเริ่ม ห้อยมันจะเริ่มตกเลยใช่ไหมคะมันก็จะดันกันเดี๋ยวแม่หนิงไปทำแบบเขาดีกว่าเออก็ดูเก๋ๆดีข้างนี้ด้วยค่ะ นี่ก็มัดต่อจากด้านหน้าไปด้านหลังเลย นี่ด้านหน้ากับด้านหลังตรงกลางก็ปล่อยว่างไว้โอเคค่ะสวยงามค่ะเดี๋ยวไปดูรูปนิ่งพวกหนูกันได้ต่อนะคะเดี๋ยวแม่หนิงจะลงไว้ค่ะ